บุฟเฟ่ริมน้ำ หนึ่งเก้าเก้า ที่มีกุ้งแม่น้ำกินได้แบบไม่อั้นไม่จำกัดเวลา ปิดเที่ยงคืนมีส้มตำ ดี ไอ วาย แล้วก็รวมขนมหวานด้วยค่ะ ร้านชื่อบาร์บีคิว Rooftop Riverside อยู่แถวสะพานพุทธนะคะ เปิดตั้งแต่ สี่โมงปิดเที่ยงคืน ร้านจะอยู่ชั้น สาม เป็น rooftop วิวช่วงพระอาทิตย์ตกดินสวยมากค่ะ
เออ
บุฟเฟ่ที่นี่จะเป็นแบบเดินตักกุ้งแม่น้ำไซส์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตัวโล เน้นกินได้แบบไม่อั้น ส่วนหมูจะมีหลายแบบหมูหมัก หมูสามชั้น สันคอ และก็เครื่องในส่วนน้ำจิ้มจะมี สาม แบบ น้ำจิ้มสุกี้ออกเปรี้ยวหวาน กี้หม่าล่าเผ็ดนิดหน่อย และก็ซีฟู้ด
โอ้ โห อุ้ยกรอบดีมาก
พามาดูต่อกับโซนของกินเล่น ยำเล็บมือนางยำไส้กรอก ข้าวผัดหมี่หยก และก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ของทอดอีก สองตัว ลูกชิ้นและผักเครื่องเคียง โซนที่น่าสนุกก็คือส้มตำ ดี ไอ วาย ชอบแบบไหนก็คือทำได้เลย
ทำไมดูมันมาก
ส่วนของหวานจะเป็นน้ำแข็งใส มีทั้ง